สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ย้ายราศีได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่เก้า ถึงวันที่ห้าธันวาคมนะคะเก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปถึงห้าธันวาดาวศุกร์มาจากดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะคะอ่าแล้วก็มาจากดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะมาเล็งลักนะคะได้ทั้งตำแหน่งมหาจักรแล้วก็ได้ทั้งพินทุบาท ชาวมิถุนช่วงนี้บางท่านจะมีโอกาสได้ริเริ่มได้เริ่มต้นนะคะทำอะไรใหม่ๆนะคะช่วงนี้หรือคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะคะเอ่อที่ต้องใช้อะไรใช้ความพยายามนะคะเรามองว่าคุณกำลังจะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตพยายามที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตรงนี้เนี่ย อ่าเราก็มองว่าชาวมิถุนเหนื่อยหน่อยนะคะหรือความพยายามของคุณอ่ะคุณอาจจะมีความพยายามมีช่องทางการงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหม ได้นะคะ ส่วนบางท่านนะคะที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงงานนะคะบางบางท่านที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงงานเนี่ยก็ระวังความอึดอัดนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ส่วนคนที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอีกอีก อีกครั้งหนึ่งนะคะหรือคุณเปลี่ยนอะไรมาแล้วก็ตามคุณก็อาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งด้วยหรือบางท่านไม่เคยเปลี่ยนอะไรมาก็ต้อง เตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองละ นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยในหลายๆท่านจะมีโอกาสดีๆนะคะจะมีโชคจากคู่ค้าคู่เจรจาคู่หุ้นส่วนโชคต่างเพศได้ไหมได้บางท่านก็จะมีโชคฟลุกนะคะจะมีโชคแบบจะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ส่วน ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ค่ะนะคะหลายๆท่านก็อาจจะได้ เอ่อเรียกว่าซื้อของใหม่เข้าบ้านหรือได้โชคอะไรที่มันเป็นทรัพย์สินมีค่าได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของดาวศุกร์มาเล็งมาอยู่สถิตภพปัตตนิเนี่ยในเรื่องของความรัก ชาวโสดจะมีโอกาสได้พบรักนะคะบางท่านได้พบเด็กนะคะบางท่านมีเด็กมาชอบนะคะหรือ ความรักอาจจะเป็นความรักที่แบบว่ามันยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่เปิดเผยซะทีเดียวนะคะหรือ จะมองในมุมมองว่า ก็รักที่เข้ามาก็ระวังมีเรื่องของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะความรักอ่ะ คู่รักครอบครัวนะคะคู่รักครอบครัวช่วงนี้จะมีเรื่องไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารนะคะเรื่องของความวุ่นวายการจัดการอะไรต่างๆนานาไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารนะคะหรือจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารได้ส่วน คนที่มีปัญหาความรัก ก็ต้องดูแลก็ต้องประคับประคองกันดีกว่านะคะเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาหรือมีเรื่องของการปกปิดปิดบังนะคะหรือ อาอาจจะเป็นฝั่งคุณเองก็ได้นะคะที่ มีอะไรปกปิดปิดบังกับแฟนคุณนะคะคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวศุกร์สถิตภพเนี้ยนะคะ เอ่อเป็นพินทุบาทด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวมิถุนนะคะภาพรวมของคุณเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกนะคะเจาะลึกในเรื่องของงานเงินโชคลาภ แล้วก็ความรักด้วยนะคะความรัก งานที่ต้องเจาะเพราะว่าช่วงดาวศุกร์มาจากภพปุตตะนะคะบางครั้งบางครั้งบางคราวอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้เอามาดูกันค่ะ มา ขอให้ชาวมิถุนโชคดีนะคะ การทำนายไพ่ยิปซีเนี่ยมันเป็นการทำนายสาธารณะ นะคะไม่ใช่เจาะจงวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็เป็นการทำนายแบบ กว้างๆอ่ะนะคะอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยมากๆชาวมิถุนช่วงนี้จะมีโชคการค้าการเจรจาการติดต่อการประสานงานต่างๆนานาคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานานะคะจะนำพาโชคมาให้กับคุณบางท่านก็จะมีโอกาสนะคะได้เงินบางสิ่งบางอย่างจากคู่ค้า ก็ได้เงินน่ะนะคะได้เงินมันไม่เกี่ยวข้องกับบางสิ่งบางอย่างหรอกการได้เงินจากการค้าการขายการเจรจาอย่างนั้นน่ะนะคะแต่ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยไม่ใช่ไม่เหนื่อยเพราะมันเป็นอะไรเป็นมหาจักรกว่าจะได้มันก็ต้องลงลงมือลงแรงทำลุยสร้างสู้นะคะส่วนบางท่านจะมีโอกาสดีๆจากคนใกล้ตัว นะคะโอกาสดีๆข่าวดีนะคะ ในเรื่องของงานได้การติดต่ออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะคุณอาจจะมีใครที่คุณต้องไปติดต่อ เอ่อขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ก็จะมีโอกาสส่วนช่วงนี้ค่ะชาวมิถุน นะคะในตำแหน่งนี้บางท่านอาจจะมีโอกาส เอ่อได้เครื่องมือสื่อสารใหม่นะ ก็ได้ด้วยนะคะรถใหม่ได้ นะคะรถใหม่ได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้านได้ นะคะเข้าตัวเองได้ส่วนในเรื่องของบ้านนะคะในเรื่องของบ้านค่ะ ก็จะมองไปในมุมมองว่าบางท่านช่วงนี้ก็อาจจะ เตรียมความพร้อมมีจังหวะ นะคะมีจังหวะในเรื่องของการไกลบ้านได้ไหมได้การไปเที่ยวได้อะไรต่างๆนานาได้ในเรื่องของโชคนะคะในเรื่องของโชค จะมองว่าบางท่านก็จะมีโชคนะคะโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะหนึ่งบางครั้งบางคราวมันอาจจะมาจากความรู้ความสามารถหรือคุณต้องรู้จักที่จะพัฒนาตนเองการเรียนรู้การหาข้อมูลเพื่อเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นส่วน สิ่งที่เกิดกับชาวมิถุนอยากจะบอกว่า โอกาสในภายภาคหน้าเนี่ยคุณจะมีโอกาสความก้าวหน้าความมั่นคงความสำเร็จความสมหวัง แต่มันมาจากอะไรมาจากอริอริคืออุปสรรคอริคือการต่อสู้นะคะอริคือความอดทนความพยายามต่างๆนานาได้ทั้งนั้นค่ะนะคะส่วนใครที่รอคอยข่าวดีหรือกำลังจะเตรียมความพร้อมนะกำลังจะเตรียมความพร้อม ไปสมัครไปสอบไปสัมภาษณ์งานคุณก็อาจจะมีโอกาสนะคะส่วนใครที่เอ่อ ไปสัมภาษณ์แล้ว ก็กำลังจะมีโอกาสได้ข่าวดีด้วยเช่นกันจากการเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงใครที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงช่วงนี้ความอึดอัดมานะคะ ความอึดอัด ความแบบรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยความรู้สึกแบบว่า เออมันมันไม่แฮปปี้อ่ะมันไม่สบายกายสบายใจอารมณ์ประมาณนั้นนะคะความอึดอัดจะมาจุดเปลี่ยนแปลงของคุณบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันก็มี นะคะเพราะดาวศุกร์ก็มาจากดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย นะคะ อ่าส่วนใดๆแล้วใครต้องการเดินทางไกลการไปศึกษาต่อต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสนะคะตรงนี้ ส่วน ในเรื่องของความรักมิถุนคู่รักครอบครัว อาจจะมีเรื่องไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารได้ไหมก็ได้นะ นะคะการเตรียมความพร้อมค่าใช้จ่ายการศึกษาเล่าเรียนอะไรก็ว่ากันไป นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เหนื่อยๆล้าๆหรือมิถุนช่วงนี้อยู่ไม่ติดบ้านได้ไหมได้อยากจะชีพจรลงเท้าได้คู่รักครอบครัว นะคะ อ่ะขอดูหน่อยคือเรื่องอะไรชีพจรลงเท้าค่ะและบางท่านจะมีโชคจากคู่ นะคะบางท่านก็จะมีโชคจากคู่ดาวศุกร์มาจากภพปุตตะอมะเร็งรักอย่างเงี้ยนะคะก็บางท่านก็อาจจะมีโชคจากคู่ก็ได้นะคะได้เดินทางไกลได้ได้ของใหม่เข้าบ้านได้นะคะเอ่องานฟรีแลนซ์ใครรับงานฟรีแลนซ์หรือคู่ของคุณรับงานฟรีแลนซ์ก็น่าจะส่งผลดีด้วยนะคะหมายถึงมีโอกาสงานใหม่ๆเกิดขึ้นงานส่วนตัวเกิดขึ้นใครรับจ็อบอย่างเงี้ยนะคะก็ มีข่าวดีมีเรื่องดีๆเกิดนะคะหรือใครกำลังอยากจะทำอะไรช่องทางงานใหม่ๆ ก็หมายถึงอะไรต้องศึกษาหาข้อมูลเรียนรู้ต่างๆนานาจะทำอะไรร่วมกันกับคู่ก็เกิดโอกาสตรงนี้นะคะเกิดโอกาสส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเหนื่อยนะ นะคะเอ่อ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักเช่นกันนะคะและศุกร์อยู่ภพเนี้ยมันเป็นพินทุบาทด้วยต่อให้เป็นมหาจักรแต่ก็ยังเป็นพินทุบาท นะคะก็ เรียกว่า บางครั้งบางคราวใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนต่อกันถ้าคุณคาดหวังว่าเออเมื่อไหร่เขาจะให้ความชัดเจนเนี่ยเราก็มองว่าตอนนี้เขาก็ยัง เออไม่ได้คาดคิดไปถึงตรงนั้นเลยนะคะส่วน บางท่านก็ระวังมีบุคคลอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันพัวพันมากมายนะคะตรงนี้ก็ระวังมีคนอื่นเข้ามา ส่วน คนโสดมีโอกาสนะ คนโสดมีโอกาสเริ่มต้น รักครั้งใหม่แต่ให้ดูดีๆด้วยนะว่าเขามีอะไร ลึกลับซ่อนเงื่อนหรือมีอะไรปกปิดปิดบังกับเราหรือเปล่าหรือบางท่านก็อาจจะได้เด็กก็ได้หรือบางท่านอาจจะได้โอกาสความรักรักทางไกลอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะตรงเนี้ยทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะในเรื่องของบ้านบางท่านได้ไกลบ้านนะบางท่านได้ไกลบ้านและบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเกี่ยวข้องกับบ้านหรือคุณอาจจะมีโอกาส ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะในเรื่องของบ้านเนี่ยเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะทำงาน ส่วนตัวอีกหนึ่งอาชีพร่วมกันกับใครอันนั้นก็น่าจะส่งผลดีด้วยนะคะน่าจะส่งผลดี หรือ เอ่อ บางท่าน ก็อยากจะมีบ้านนะเท่าที่เห็นนะคะบางท่านเนี่ยอ่ะมาดูกันค่ะ แต่ตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์เกินเดินทางไกล มาดูกันนะคะมาเจาะลึกกันนะ ใครต้องการเปลี่ยนแปลงงานใครต้องการเริ่มต้นงานใหม่ๆอ่ะมาดูกันสิ งานเป็นยังไง อ่าตอนนี้บางท่านอาจจะเหนื่อย นะคะอาจจะเหนื่อยเหนื่อยกับผู้ใหญ่ได้ไหมได้นะคะหรือเหนื่อยกับปัญหาคนใกล้ตัวเหนื่อยกับบริวารได้ไหมก็ได้นะคะตรงนี้บางท่านใครที่ทำงานเป็นระดับหัวหน้าก็อาจจะมีในเรื่องของความเหนื่อยหน่อยในเรื่องของบริวารส่วนใครที่รอคอย จากประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะเอ๊ะเรารอคอยการปรับเลื่อนขั้นตำแหน่งอะไรต่างๆนานา บางท่านก่อนหน้านี้ก็เกิดปัญหา นะคะส่วนบางท่านตรงนี้อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการได้เริ่มงานใหม่ๆเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะมี หรือคุณไม่ได้ปรับตำแหน่งหรอกคุณอาจจะมีหัวหน้าใหม่อะไรใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยมันทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะทำไมมัน มันเหนื่อยนะคะมันต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมคูณสองมากกว่าเดิมนะคะบางครั้งบางคราวจนทำให้คุณได้รู้สึกว่าอืม เราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่บางท่านไม่ใช่แค่ความอยากบางท่านจะมีจุดเปลี่ยนแปลงการเริ่มอะไรใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆหรือการพยายามที่จะเปลี่ยน นะคะการพยายามที่จะมี เอ่อมีในเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นนี่คือในเรื่องของงานนะคะส่วนในบางท่าน เป็นเจ้านายก็เหนื่อยกับบริวารหน่อยนะ เหนื่อยกับลูกน้องเหนื่อยกับบริวารนะคะ ใครที่ทำงานส่วนตัวการติดต่อการค้าการขายต่างๆคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานาย่อมส่งผลดีนะคะย่อมส่งผลดีบางท่านได้ลูกค้าใหญ่ๆบางท่านติดต่อลูกค้าสำเร็จบางท่านได้ติดต่อลูกค้าทางไกลนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ส่วนใครที่รอตัวเองอยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล อาจจะมีโอกาสได้โยกย้ายอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงนะคะ โอกาสความก้าวหน้า ในวันข้างหน้าเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเรามองว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะหรือยังอยู่ในช่วงของพยายามที่จะเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแล้วดีไหมเปลี่ยนแล้วตัดสินใจแล้วถูกต้องไหมเปลี่ยนแล้วดีตัดสินใจแล้วดีนะคะตรงนี้นะนี่คือในเรื่องของ งานสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนนะ มาดูในเรื่องของการเงินการทองค่ะ เป็นยังไงบ้าง การเงิน โชคลาภอย่างเงี้ย การเงิน กับคนโอ้ โอ้ ช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยหาเงินอยู่แล้ว อืม ชาวมิถุน จะมองไปในมุมมองของคุณมีดาวอังคารเป็นสถิตภพการเงินด้วยแล้วดาวอังคารเป็นตำแหน่งนิดอ่ะ นะคะบางท่านพยายามจะมีช่องทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะ นะคะยังใช้ความพยายามอยู่บางท่านต้องเขาเรียกว่า รายจ่ายรั่วไหล นะคะถ้ารายจ่ายรั่วไหลเราก็มองว่าคุณก็ยังอยากจะพยายามแหละมีช่องทางการเงินเข้ามาหมุนเวียนแต่ถามว่าคุณเอาตัวรอดได้ไหม เอาตัวรอดได้นะคะคุณจะมีนุ่งมีหนี้สินมีอะไรก็แล้วแต่พอถึงเวลาที่คุณจะต้องชำระหนี้คุณก็ยังมีทางแก้ไขคุณก็ยังมีทางเอาตัวรอดนะคะตรงนั้นพ่อค้าแม่ขายการติดต่อการเจรจาคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานาก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะตรงนี้นะ ส่วนในบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวาร นะกับญาติพี่น้อง กับบ้าน ใครที่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ จะมองในมุมมองว่าวันข้างหน้านี้ชาวมิถุน คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงิน นะคะใครรอเงินอะไรอยู่อ่ะ ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินหรือบางทีคุณอาจจะได้เงินมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเงินอีกหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากช่องทางการทำงานหรือการหาเงินของคุณโดยตรงคุณก็ยังมีโอกาสการเงินช่องทางอื่นเข้ามาในช่วงนี้นะคะแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะช่วงนี้เหนื่อยหน่อย อ่าแล้วก็บางท่านเบื่องานเบื่องานด้วยอ่ะนะคะบางท่านก็เบื่องานด้วยมันก็เลยเป็นความเหนื่อยไป ไปในตัวเหนื่อยคูณสองไปในตัวนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายต่างๆนานา แต่ชาวมิถุนในเรื่องของการเงินบางท่านจะมีโชคนะ โชคจากคู่ค้า คู่หุ้นส่วน โชคจากเพศตรงข้าม โชคจากมาจากคนอุปถัมภ์ได้ทั้งนั้นนะคะ นี่คือในเรื่องของการเงิน ดาวศุกร์ไปตรีโกลาภะ มาดูกันสิ ดาวศุกร์มาจากดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยอ่ะมาดูโชคจริงๆซิมีอะไรบ้าง ยกไปถึงสุภาพบางท่านได้ไกลบ้าน บางท่านชีพจรลงเท้า หรือบางท่านอาจจะหมายถึงการได้เปลี่ยนแปลงรถ ได้รถคันใหม่ มีพยายามที่อยากจะได้รถใหม่ อะไรอย่างนั้นก็ได้นะ นะคะ หรือบางท่านมีความพยายามที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย นะคะคุณอาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลงจุดพลิกผันแล้วล่ะแต่บอกแล้วว่าใครต้องการเปลี่ยนแปลงกันอยากจะพยายามใช้ความพยายามที่จะทำอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆค้าขายอะไรใหม่ๆอันนี้น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวมิถุน ความอึดอัด แต่ชาวมิถุนยังโชคดีตรงที่ว่าคุณได้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยมีคนอุปถัมภ์มีคนส่งเสริมด้วยหรือบางท่านจะมีโชค มีโชคอุปถัมภ์โชคส่งเสริมอยู่ นะคะตรงนี้นะ โชคจากผู้หญิงโชคจากผู้ใหญ่ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มีความพยายามที่จะเรียนรู้ช่องทางการทำมาหาเงินใหม่ๆเนี่ยโอกาสก็มาหรือคุณใช้ความรู้ของคุณก็ได้ นะคะในเรื่องของการได้การทำอะไรใหม่ๆอันนั้นก็คือช่องทางการเงิน โชคฟลุกโชคเสี่ยงมีค่ะ นะคะโชคฟลุกโชคเสี่ยงมีของชาวมิถุนนะคะมีโอกาสมีโชคมีโอกาสไปเดินทางไปเกี่ยวข้องกับกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาก็จะมีโอกาสมีโชคตรงนี้ด้วยบางท่านมีโชคในเรื่องของอะไรเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินนะคะหรือมีความพยายามที่อยากจะมีบ้านได้ความพยายามที่อยากจะปรับปรุงบ้านได้นะคะก็เรียกว่าโชคได้แต่ที่สำคัญบางท่านก็มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงรถนะได้ได้รถใหม่อารมณ์ประมาณนั้น นะคะ โอเคนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ เอ่อ คู่รักนะคะในเรื่องของคู่รัก ที่แน่ๆในเรื่องของโชคคุณอาจจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ตรงนี้หมายถึงโชคอุปถัมภ์โชคสนับสนุน หรือในจังหวะที่คุณขัดสนเงินทองนะคะหรือคุณพยายามหาเงินนะคะเราก็มองว่าคุณสามารถเอาตัวรอดได้พลิกผันนะคะพลิกผัน คู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะไกลบ้านได้นะ คู่รักครอบครัวจะมีความวุ่นวุ่นวายวายไปเกี่ยวข้องกับบุตรเกี่ยวข้องกับบริวาร นะคะ หรือ พยายามปั๊มเงินเร่งหาเงินก็ได้ <laughs> การศึกษาเราเรียนบุตรบริวารอันนั้นนะได้หมด นะคะแต่ส่วนคู่รักครอบครัวกำลังจะมีโชคจากคู่นะ หรือคุณอาจจะกำลังได้อะไรใหม่ๆก็ได้นะ ได้อะไรใหม่ๆก็ได้โดยได้คู่ส่งเสริมได้ไหมก็ได้ นะคะแล้วก็โชคมาด้วย ของชาวมิถุนการเปลี่ยนแปลงการเริ่มงานใหม่การได้ทำอะไรใหม่ๆของคุณจะเป็นความโชคดี จะเป็นโอกาสแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องอะไรอ่ะ พัฒนาความรู้เรามองว่าในหลายท่านกำลังจะเกิดจุดเปลี่ยนด้วยซ้ำไปปีนี้นะคะโอเค ส่วน ในบางท่านก็จะมีโอกาสในเรื่องของการได้เงินมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วย นะคะเงินที่ไม่ใช่มาจากความพยายามหาเงินของคุณส่วนหนึ่งอะนะคะเอ่อเงินช่องทางหลักนะคะคุณอาจจะไม่ได้เงินอีกหนึ่งช่องทางเข้ามาหมุนเวียนตรงนี้นะ บุตรบริวารช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการจัดการหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของอะไร การพยายามทำบ้าน ได้ด้วย หรือการจัดการในเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆนานาที่ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินไปเกี่ยวข้องกับบ้าน นะคะ แล้วมีความพยายามที่อยากจะบุกเบิกธุรกิจส่วนตัวงานส่วนตัวใครทำงานประจำคุณก็ต้องมีโอกาสได้งานส่วนตัวเพิ่มขึ้นหรือมีความพยายามที่จะเปลี่ยนงานนะคะมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงงานและบางท่านได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ส่วนบางท่านเปลี่ยนมาจริง แต่มันเหนื่อยแต่มันรู้สึกเอ๊ะ มันเปลี่ยนมาแล้วมันไม่เข้าที่เข้าทางอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้นะคะก็อยากจะเปลี่ยนใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มาดูสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ มิถุน ความรักบอกคร่าวๆนะคะ บังเอิญว่าดาวศุกร์เนี่ย มาสถิตภพ ปัตตนิด้วย คนที่มีปัญหาความรัก ก็ระวังการห่างเหินนิดนึงนะ มีจะมีเกณฑ์การห่างเหินกันนะ หรือ อารมณ์คุณเริ่มไม่แน่ใจโลเลละ กับความสัมพันธ์ละ นะคะหรือคุณอาจจะไปรับรู้อะไรมาหรือแฟนคุณอาจจะไปรับรู้อะไรมาก็ได้ถ้าคุณเป็นผู้กระทำการปกปิดการปิดบังการมีส่วน การมีในเรื่องของคนอื่นเข้ามาวุ่นวายนะคะเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันจะกำลังเกิดขึ้นหรืออยู่ดีๆต่อให้คุณเป็นแฟนตัวจริงเสียงจริงกับเขาก็เถอะ จะมองในมุมมองว่าอะไรที่ ปัญหาที่มันปกปิด อะไรที่มันพยายามอะไรที่มันเหนื่อย นะคะตอนนี้คุณจะรู้สึกเริ่มไม่แน่ใจในความรักในความสัมพันธ์และบางท่าน อาจจะหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงว่าเอ๊ะอยู่ดีๆคู่เงียบไปเลยแฟนเงียบไปเลยคนที่คุยกันเงียบไปเลยอ๋ออาจจะไปรับรู้อาจจะไปรับรู้ว่าเขามีคนอื่นปกปิดปิดบังกับเรานะคะ มันมีเรื่องของการโกหกมันมีเรื่องของการปิดบัง มาดูชาวโสดค่ะ ชาวโสดอาจจะได้พบปะใครเก่าๆเพื่อนเก่าอะไรได้นะเนี่ย หรือตรงนี้จะมองในมุมมองว่าการที่คุณอยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่ๆมันก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาของคุณก็ได้ นะคะหรือคุณได้เริ่มต้นมีคนเข้ามาจีบก็ต้องใช้จังหวะเวลาดูๆกันไปก่อนนะคะหรือบางท่านมีคนเข้ามาจีบแล้วก็หรือมีคนเข้ามาชอบคุณอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน มันมันไม่ชัดเจนนะคะมันไม่ชัดเจนหรือมันยังไม่พัฒนากันสักทีนึงหรือเขาต้องมีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณอันนั้นได้หมดทั้งนั้นนะคะ บางท่านก็มีโอกาสเริ่มใหม่อ่ะแต่มันทำไมมันติดนู่นติดนี่ติดอุปสรรคติดอะไรไปหมดเลยนะคะติดอะไรไปหมดเลยหรือความหรือการคุยกันการสื่อสารกันเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นจะมีอะไรที่มันมันคืบหน้าอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนบางท่านก็ จะมองว่ามีรักเข้ามาน่ะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่มิถุนรอปีหน้าสิคะมิถุนน่ะถ้าเอาตรงๆมีคนเข้ามาคุยอ่ะก็คุยได้ไม่เป็นไรแต่ให้รอปีหน้าดีกว่านะคะ อ่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้ บางท่านจะมีโอกาสเริ่มต้น สานสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่การเริ่มต้นมันก็ไม่ได้ง่ายมันอาจจะไปติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะคะหรือความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ชัดมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนอะนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะจะมีในลักษณะแบบนั้นเข้ามานะ บางท่านก็ได้เจอคนไกลก็มีนะคะ โอ้ ยังไม่พร้อม หรือเลือก หรือยังไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าถามว่ามีเข้ามาไหมมี นะคะเอ่อ มีรอบด้านหรือคุณกำลังจะรู้สึกได้ว่าเออคุณก็อยู่ในสถานะของตัวเองที่เป็นแบบนี้มันก็มีความสุขอยู่แล้วมีเข้ามาก็คุยนะคะอะไรต่างๆนานามันก็ยังไม่ชัดเจนในช่วงนี้ แต่บางท่านก็ ไม่แน่นะ นะคะบางท่านก็ไม่แน่ค่ะ บางท่านก็อาจจะแฮปปี้ก็ได้ สำหรับมีใครเข้ามา แต่จะมองในมุมมองว่าความรักมันก็ได้แค่ได้ลักษณะที่ว่ามีเข้ามาจีบในช่วงนี้ใครก็ตามที่มีคนเข้ามาจีบในช่วงนี้มันก็เหมือนว่าความสัมพันธ์อ่ะมันก็ไม่ได้ไปถึงขั้นแบบว่า ลงเอยชัดเจนนะคะจะใช้ประมาณแบบนั้นมากกว่า จุดเปลี่ยนมานะคะของชาวมิถุนบางท่านมีโอกาสได้เริ่มต้นได้บุกเบิกอยากจะทำอะไรตอนนี้เราต้องหาข้อมูลเราต้องศึกษาเราต้องเรียนรู้ต่างๆนานาจุดเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นคุณจะมีโอกาสความมั่นคงในวันข้างหน้าปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยดาวย้ายนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ดาวตีเทพย้ายละ นะคะ อะไรดีๆก็จะเกิดขึ้นด้วยส่วนในเรื่องของความรักอ่าคู่รักใดก็ตามที่มีปัญหากัน นะคะก็อยากจะให้ ใช้เหตุและผลคุยกันดีๆนะเพราะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายเรื่องของคนอื่นนะคะส่วนชาวโสดมีเข้ามาจริงค่ะแต่เราก็มองว่าชาวมิถุนก็ยังไม่ได้ว่ามันมันมีในบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ชัดเจนไปถึงขั้นนั้นนะคะความรักก็มีเข้ามาแหละนะคะไม่ใช่ไม่มีแหละแต่ทีนี้ว่ามันอาจจะมีอะไรที่ เป็นอุปสรรค กีดกั้นนะหรืออารมณ์ประมาณว่า ต้องค่อยๆคุยกันไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวนะคะหรือทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาคุยกันเจรจาพูดคุยกัน มันก็ยังไม่คืบหน้านะคะจะมองว่ามันไม่คืบหน้าโอเคก็น่าจะประมาณนี้ของชาวมิถุนชาวมิถุนเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะแต่ต้องอดทนนะคะแต่คุณยังมีโชค ในเรื่องของอะไรการเงินการติดต่อการค้าการขายโชคฟลุกฟลุกเงินที่เข้ามาบางท่านได้เงินปันผลบางท่านได้เงินส่วนอื่นนะคะที่เวลาคุณยะช่วงนี้ต่อให้คุณมีปัญหาคุณก็ยังเอาตัวรอดในเรื่องของช่องทางการเงินเข้ามาหมุนได้นะคะและที่สำคัญคุณมีโชคอุปถัมภ์ด้วย นะคะโชคอุปถัมภ์ตรงนี้อาจจะมาจากผู้ใหญ่อาจจะมาจากเพศหญิงได้ นะคะแล้วก็โชคจากคู่ นะคะบางท่านบางท่านก็จะมีโชคจากคู่ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมิถุน อ่าใครที่เป็นชาวมิถุนดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธใช่ไหม นะคะนี่คลิปของดาวศุกร์อพิมพ์ ถ้าฟังถึงตรงนี้พิมพ์สี่หกมาก็ได้ค่ะนะคะอยากจะแค่รับทราบรับรู้ว่าเออมีชาวมิถุนที่ฟังจนจบคลิปขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังสมปรารถนาคิดจะเปลี่ยนแปลงคิดจะเริ่มต้นคิดจะบุกเบิกก็ขอให้เกิดโอกาสความสำเร็จนะคะความสำเร็จของคุณมันรออยู่วันข้างหน้าละตอนนี้แค่เหนื่อยเหนื่อยกับการเริ่มต้นเหนื่อยกับการพยายามเปลี่ยนแปลงนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ